ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงคุณค่าของวิชาชีพพยาบาล อันจะนำมาสู่การพัฒนาวิชาชีพพยาบาล ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ก็ต้องขอแสดงความยินดีที่ทางคณะผู้จัดได้ประสบความสำเร็จในการที่มีผู้เข้าร่วมประชุมหลักร้อยคน ก็หวังว่าในการประชุมที่ผ่านในวันนี้เนี่ยเราคงได้มีโอกาสเรียนรู้มุมมองใหม่ๆลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตการทำงาน แล้วก็ดูแลตัวเองให้มีคุณค่าต่อไปในอนาคตนะครับ เขาพูดถึงการทำ culture transformation ไม่รู้ไปเกิดอยู่ที่ประเทศไหนนะครับ เขาก็อยู่ในโมเดลของการดูแลก็คือว่า
เอ๊ะพยาบาลใช่ตรงกับเราหรือเปล่า ทุกคนอาจจะมีช่วงเวลาชีวิตนะคะตั้งแต่ลองนึกดูตั้งแต่เป็นพยาบาลให้บอกผิดอะไรเงี้ยโอ้คุณหมอขอบคุณมากบอกไม่ใช่ค่ะ คุณพยาบาลนะคะคุณตา
กายสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่จริง ผมผมคิดว่ามันจะต้องเพิ่มอีกงานคือเรื่องของจิตวิญญาณนะ
ขึ้นไปก็ต้องมี privilege จึงจะขึ้นไปได้ พอขึ้นไปเสร็จจะมีตู้อยู่อันเป็น machine เข้าตู้ไปรักษาหายทุกอย่าง
ภาษาของเราก็คือใช้ nursing process ใช่ไหมคะอาจารย์หนึ่งนะคะ ในเรื่องของ ethical dilemma
จากนี้ไปค่ะเราจะนำ session องค์ความรู้นี้ไปสู่การปฏิบัติจริง
เนี่ยคนไข้เป็น เอ็ม ไอ แล้วก็ได้รับการผ่าตัดทำ พี ซี ไอ ไปนะคะ
เข้ามาดูแลคนไข้ผู้ป่วยรายนี้ซึ่งทีมสาขาของเราเนี่ยมีทั้ง
นะคะ สูงถึงสี่ชั้นนะคะ คนไข้ได้รับการ alert trauma แทน
กายหมดแค่นี้ คนไข้ยังมีภาวะที่มาพร้อมกับ injury ครั้งนี้